คือถ้าแกมีโอกาสสวยอีกครั้ง แกจะยอมไหม เพราะฉันยอมแล้วตอนเจอGRAVICHเซตนี้นี่แหละ คือก่อนหน้านี้ผิวโทรมหน้าหมองเป็นฝ้าเพราะนอนดึกโดนแดดแรง แล้วก็ไม่ค่อยได้บำรุง แต่พอมาเจอGRAVICHเซตนี้ ทั้งเช้าและกลางคืน ใช้ Multi Peptide Serum กับ Melasma Serum ที่ช่วยเติมน้ำให้กับผิว ผิวแข็งแรงขึ้น ส่วนตอนกลางคืนก็บำรุงด้วย Max Retinol กับ Melasma Cream ที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วฟื้นฟูให้ใสขึ้นทุกคืน ฝ้าที่เคยเข้มๆ ก็ค่อยๆ จางลง แล้วผิวกลับดูเนียนฉ่ำใสเหมือน reset ใหม่ทั้งหน้า ใช้ทุกวันจนลืมไปเลยว่านี่หน้าเราเคยมีฝ้า ไม่ว่าฝ้าที่เกิดจากแดด หรือจากความเครียดก็จางลงได้ แค่ใช้GRAVICHเซตนี้ดูแลทั้งเช้าและเย็น ที่จะช่วยให้ผิวกลับมาสวยใสได้แน่นอนค่ะ